สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เย็นๆวันนี้คุณตาวิถีไทย มารีวิวต้นไม้อะไรอีกแล้วนี่ดูสิดูสิ คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้เดิมๆนี่เนาะมารีวิว ต้นไม้เดิมๆคือต้นอะไรล่ะ นี่คือต้น พญาจงอางท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู่นนี่แผ่แม่เบี้ยขนาดเลยพุ่นนะ แล้วก็กำลังมีสมาชิกใหม่ด้วยเนาะ โบราณเพิ่นว่าบอกว่าสิเป็นต้นไม้ใบหญ้าสิงสาราสัตว์หรือว่าเป็นคน ที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่นี่ถือว่า กำลังจะมีโชคมีวาสนาเพิ่นว่านะอันนี้โบราณว่า <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังไหน โปรดชมเพื่อความบันเทิงเห็นไหม มันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เนาะในเรื่องของข้อของความเชื่อนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พญาจงอางเป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย ตามที่คุณตาวิถีไทยได้ศึกษา พอคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Instagram เนาะและก็ใน Google ที่มีคนลงไว้ ธรรมชาติของพญาจงอางนี่ตามชื่อแล้วเพิ่นว่าถ้าบ้านไหน เรือนใดปลูกไว้นี่ พวกอสรพิษต่างๆก็สิบ่เข้ามาก้ำกลายเนาะสิย้าน ตรงใดที่มีพญาจงอางอยู่งูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อม พวกอสรพิษต่างๆก็สิหลีกหนีไปไกลๆนะ โดยเฉพาะต้นว่านพญาจงอางต้นนี้เห็นไหม ปกป้องคุ้มพยันตรายจากพวกงูแง้วแค้วกระป๋อม <laughs> เกี่ยวงู <coughs> ขออภัยครับ งูเงี้ยวเกี้ยวขอ ปฏิโท บัดนี้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทยพญาจงอางต้นนี้ ตามธรรมดาที่คุณตาวิถีไทยได้เรียนมาเนาะสมัยประถม วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเกี่ยวกับต้นไม้ธรรมชาติของต้นไม้นี่สิคลายออกซิเจน ในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว บรรดาต้นไม้สรรพสิ่งที่มีชีวิตพวกบรรดาต้นไม้ต่างๆนี่ สิคลายออกซิเจนออก ใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ ในอาณาบริเวณที่มีต้นไม้นี่ก็สิรู้สึกสดชื่น เพราะมีออกซิเจนนะ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เห็นได้จังว่าจังสั้น คุณครู ยกเอาต้นพญาจงอางอันนี้เข้ามาในห้องเรียน ในชั่วโมงศิลปะหรือชั่วโมงไหนก็แล้วแต่ วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสี ต้นพญาจงอางเห็นไหมนี่เห็นไหม ที่บ้านใครมีบ้างลูกๆนักเรียนยกมือขึ้นสิสั้น บางคนก็ เงียบบางคนก็บ่ยกมือนะเพราะว่าพญาจงอางนี่เขาบ่มักอีหลีสิบ่ปลูกนะ บ่หนจักซ้ำว่า พญาจงอางมีสรรพคุณอะไรบ้าง ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็ได้มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาไปหาข้อมูลมาพวกเธอ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาจงอางสิ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะ มีชื่อ มี
นั่งตาเผือข้างบนด้วย
ชื่อ ว่าอะไรภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเนาะ แล้วก็มี สรรพคุณอะไรบ้าง ประโยชน์ของต้นพญาจงอาง ประโยชน์ของพญาจงอางนะ แล้วก็การมาปลูกนี่ปลูกไว้จำหน่ายเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขาย อย่างนี้เป็นต้น แล้วหลายที่หลายแห่งก็เอาพญาจงอางนี่มาใช้เป็นสมุนไพรรักษานะอาจจะโรคเกี่ยวกับผิวหนังอะไรต่างๆหรือบางคนมีความเชื่อว่า พญาจงอางนี่สิ ทำลายพิษ เนาะพวกอสรพิษต่างๆเอายางอันนี้หรือว่าเอายางเอาอะไรมาต้อยมาแต้มใส่อันนี้อาจจะบ่แม่นหรืออาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่คุณตาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆเนาะ เพราะว่า เคยเห็นต้นขี้เข็บ เขาเรียกว่าต้นตะขาบเวลามีพวกตะขาบกัดนี่ก็สิเอาเด็ดเอาต้นตะขาบอันนี้มาแปะใส่ตรงบริเวณที่ เขี้ยวที่ถูกตะเข็บหรือตะขาบนะกัด มันก็สิทุเลาบรรเทาหรือหายไปอันนี้โบราณเพิ่นว่าอันนี้จงอางก็คือกันพญาจงอางนี่ เวลาที่ถูกจงอางกัดนี่ หิบเฝ้าไปหาโรงพยาบาลหรือถ้าหาไม่ทันแถวๆนั้นอาจจะมีสมุนไพรอย่างเช่นพญาจงอางนี่ก็อาจจะเด็ดเอามาแล้วก็เอามาทามาถูตรงแผลที่ถูกพญาจงอางกัดหรืออสรพิษอะไรต่างๆกัดเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อเด้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นความเชื่อแต่ที่แน่ๆก็คือว่า ถูกพวกอสรพิษกัดนี่ สิเป็นยาสิเป็นมีพิษหรือไม่มีพิษก็ต้องส่งโรงพยาบาลเนาะอันดับแรกก่อน <laughs> นอกจากว่าสิอยู่ไกลๆนะ <coughs> ไกลแบบไกลปืนเที่ยงแล้ว แถวนั้นนะมันสิมีสมุนไพรพวกนี้อยู่กะเอาเด็ดมาใส่ก่อนนะแล้วก็ค่อยรำเรียงส่งโรงพยาบาล ตามหลักของวิชาการแพทย์สมัยใหม่ เอาหายังมารัด เนื้อแผลไว้อันนี้ประมาณนี้เป็นต้นเนาะ ป้า ถ้าเป็นสมุนไพรถือว่าได้การแต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเนาะ ประการที่3เป็นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมนี่เห็นไหม เวลาไอ้บริษัทห้างร้าน หรือว่าร้านขายของเป็นอย่างต่างๆนี่ สิเอามาปลูกไว้ในกระถางหน้าสำนักงาน หน้าร้านตำบักหุ่งหน้าร้านขายของ โอ้ต้นหยังอันนี้คือคักแท้ได้เห็นบ่คนย้องเด้คนย้องคนเบิ่ง โอ้นี่คือพญาจงอางครับท่านว่าซั่นอ้าว ไม่เคยเห็นต้นมันแปลกๆเหมือนแก้วสารพัดนึกเหมือนแก้วหน้าม้าเลยนะพญาจงอางนี่ คล้ายๆเป็นตระกูลเดียวกันว่าซั่นเป็นตระกูลพญาจงเป็นตระกูลบอนว่าง่ายๆไป เป็นตระกูลต้นบอน เห็นบ่นี่ รูปลักษณ์คล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่ บาดนี้ นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เพราะว่าอย่าง บางบริษัทบางห้างร้านบางร้านขายของหรือว่าคนที่ ได้รับความเคารพนับถือลูกหลานเลนรอดนี่เอาต้นไม้ไปฝากคุณตาเนาะว่าซั่นขอบคุณเพิ่น ที่เพิ่น เอ็นดูเฮาดูแลเรานี่เอาต้นไม้มงคล ไปฝากคุณตาเห็นไหม คุณพ่อยอลูกหลานยอเข้ามา เอาต้นพญาจงอางมาให้อย่างหันเพิ่นฮู้เด้ เอาคุณตารู้ได้ยังไงโอ้ ที่บ้านของคุณตาก็ปลูกพญาจงอางเพิ่นว่า <laughs> โอ้ เว้าสิเอาอันแนวที่เราบ่มีพัดเอาแนวที่เรามีอยู่แล้วเนาะที่บ้านของคุณตาก็ปลูกพญาจงอาง ไว้แล้วนะหลานเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกหลานเอามาก็ไม่อยากให้เสียน้ำใจเอามาเลยนี่แหละพญาจงอางนี่ปลูกไว้มากเท่าไหร่ยิ่งดีตาก็จะได้เอาไปขายเป็นต้นไม้เศรษฐกิจมีหลายคนมาถามซื้อกับตาอยู่ว่าซั่น ปัทิโททิโท ต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะเพิ่นว่าตาเราถามโอ้บ่ได้ซื้อดอกครับตาเนี่ยปลูกไว้ในเฮือนอันนี้ ถ้าตาขายตาก็จะขายประมาณสัก 300-400 ได้ต้นนี้เพิ่นว่า ไอ้ผู้เฒ่าปลูกต้นมงต้นไม้ เวลามีคนมาถามซื้อต้นไม้ก็ได้ขายเนาะพอได้เงินใช้ ซื้อยูกซื้อยาซื้อขนมกินหวานเถาะไป ปฏิโทเอ้าสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็เอาต้นพญาจงอางมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ รู้จักและก็รีเทิร์นบางคนคุณตาวิถีไทยบอกว่าโอ้ดีมากครับ บางคนเพิ่งเข้ามาเห็นวิดีโอของคุณตาวิถีไทยครั้งแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่งจะรู้จักนี่คือพญาจงอาง สรรพคุณของเขาก็ยังไม่รู้จักเพิ่งรู้จักชื่อครั้งแรกนี่แหละคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือพญาจงอางไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม